ค่ะ ต่อไปในตัวอย่างข้อที่หกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันทำดูนะ แล้วก็เดี๋ยวข้อเจ็ดถึงข้อสิบ เดี๋ยวครูจะให้เราลองกลับไปทำนะคะ สี่ข้อด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยว ส่งครูมาแล้วดูซิว่าทำถูกกันไหมนะ เอาละในข้อที่หกนะคะ เราจะเขียน เขียนอะไรดี เราจะใช้หลักของทฤษฎีเศษเหลือแล้วกันเนาะ เหมือนเดิมนะ ให้ p x เท่ากับ สาม x ยกกำลังสามลบ สอง x ยกกำลังสองลบ เจ็ด x ลบสอง คราวนี้เราต้องหาตัวประกอบของอะไรจำได้ไหม ตัวประกอบของสอง สองมีตัวประกอบเป็นบวกลบหนึ่งบวกลบสอง ต่อไป สามมีตัวประกอบอะไรคะสาม สามตัวนี้มีตัวประกอบเป็นบวกลบหนึ่งและบวกลบสามก็แสดงว่า x ของเราที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือมีจำได้ไหมบวกลบอะไร หนึ่งบวกลบสอง บวกลบสามเอาสามไปหารโอ้โหเยอะแยะเลย เอาสามไปหารอะไรไปหารหนึ่งก็มีบวกลบหนึ่งส่วน สาม เอาอะไรอีกเอาสามไปหารสองเป็นบวกลบ สองส่วนสามโอกาสเป็นไปได้หลายตัวมากเพราะฉะนั้นแสดงว่าต้องมีสามคำตอบอยู่ในกลุ่มนี้เท่านั้นจะเป็นหนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนเจ็ด สองส่วนห้าเป็นไปไม่ได้นะคะจะต้องมีช้อยในกลุ่มนี้แหละ คราวนี้เอาช่วยกันหาซิว่าค่า p x เราจะมีค่าเท่าไหร่ อย่าลืมนะคะแทนแล้วต้องมีค่าเป็นศูนย์นะแทนค่า x แล้ว ได้ยังคะ p อะไร p ลบหนึ่งอ่ะลองดูซิ สามยกสามคูณลบหนึ่งยกกำลังสาม ลบสองคูณลบหนึ่งยกกำลังสอง ลบเจ็ด x ลบสอง อ้าวไม่ใช่เจ็ด x สิต้องอะไร ต้องเป็น แทนได้เลยนะ เจ็ดอะไรนะ เจ็ด คูณกับลบหนึ่งอ่ะ ได้อะไรเอ่ย ลบหนึ่งยกกำลังสาม คูณกับสามได้ลบสาม ลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณกับลบสองได้ลบสอง ลบเจ็ดลบลบเป็นบวกอ่าบวกเจ็ด แล้วก็ลบอีกเท่าไหร่คะ อีกสองศูนย์ไหมเนี่ยขอเขียนข้างๆแล้วกันแต่ที่ไม่พอ ศูนย์อ้าวแสดงว่ามีเศษเป็นศูนย์เราได้คำตอบแล้วหนึ่งตัวคราวนี้เราก็จะเอา คำตอบที่ได้ มาหาค่าเรารู้แล้วที่แน่ๆคืออะไรเรารู้แล้วว่า แสดงว่า x แสดงว่า x บวก x บวกอะไร x บวกหนึ่งนะคะเป็นอะไร เป็น ตัวประกอบของอะไรคะ ของ สาม x ยกกำลังสามลบ สอง x กำลังสองลบ เจ็ด x ลบสองเพราะอะไร เพราะแทนค่า x เท่ากับลบหนึ่งแล้วมีค่าเป็นศูนย์เศษเป็นศูนย์ก็แสดงว่าหารลงตัวลงตัวคราวนี้เราก็จะมาหาสังเคราะห์กัน อาหารสังเคราะห์ใช้ สาม ลบสอง ลบเจ็ด ลบสองไม่มีศูนย์เนาะเพราะอะไรคะ เพราะว่า พจน์มันครบนั่นเองอ้าวคราวนี้เอาลบสองตัวหารคืออะไรตัวหารคือลบหนึ่ง เอาละวิธีการหาค่าทำไงเอ่ย ชักอะไรชักสามลงมาแล้วไงต่อ ลบหนึ่งคูณกับสามได้ลบ สามบวกกันได้ลบอะไร ลบห้า ต่อไปลบหนึ่งคูณ กับลบห้าลบลบเป็นบวก อ่าเป็นบวก เป็นบวกบวกเท่าไหร่ บวกห้าบวกกันได้ลบสอง ต่อไปอีกเอาลบหนึ่งคูณลบสองได้สองบวกกันได้ ศูนย์แสดงว่าเราหาเลขมาได้ถูกต้องเพราะว่าได้ศูนย์ตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็มาพิจารณาซิว่า สิ่งที่ผลหารที่มันเกิดขึ้นได้อะไรบ้างจากเลข สามตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเลขสามตัวนี้ก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ ยกกำลังเท่าไหร่คะ โจทย์ชี้สามเราต้องยกสองนะเพราะเราตัดเศษเป็นหนึ่งตัว ต่อไปลบห้า ห้าอะไร ห้าอะไรเอ่ย อ่า ก็คือ ห้า เอ็กซ์ ต่อไปลบ สองโอเคนะเขียนเป็นนะคะคราวนี้เราก็จะมาหาว่าแสดงว่าสมการดีกรีสามของโจทย์เนี่ย จะได้อะไร จะได้ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสาม ลบ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง ลบ เจ็ด เอ็กซ์ ลบสองเท่ากับ ศ นย์ เอาล่ะเราได้คำตอบเมื่อกี้นี้จำได้ไหมได้คำตอบอะไรมา ได้มี x บวกหนึ่ง อ่าอะไรอีก สามอะไร สาม x กำลังสองลบ ห้า x ลบสองเท่ากับศูนย์ คราวนี้ชี้สองก็สบายๆนะเรา ซ้อมแยกมาตั้งหลายข้อแล้วเพราะนั้นแยกตัวประกอบสิ แยกได้ก็แยกได้สองวงเล็บนะลบอีกแล้วก็แสดงว่าได้บวกกับอะไรคะ ลบนะแต่บวกกับลบตัวนี้เราก็ต้องมาสังเกตก่อนว่าเอ๊ะเป็นไปได้คืออะไรสอง โอกาสเป็นไปได้ของสองเนี่ยคูณกันด้วยสองคือ หนึ่ง คูณกับสอง สาม x กำลังสองนะคะก็จะกลายเป็น x คูณกับ สาม x เอาล่ะเราจะหยอดยังไงคราวนี้เราก็ใช้ทักษะที่เราแยกตัวประกอบมานะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเราแยกตัวประกอบเราจำได้เอาละ สามคูณสองได้หกอ่ะถ้าใครมองเห็นสามคูณสองได้หกเพราะกลางเป็นลบงั้นสองเป็นลบ สาม x อันนี้คือจะกลายเป็นลบหก x สองมีคู่มันคือหนึ่งอ้าวหนึ่งอยู่นี่เพราะฉะนั้น สาม x คู่กับอะไรคู่กับ x ใส่ x นะคะอันนี้เราก็จะไม่พูดเยอะละเพราะว่าเราเรียนแยกตัวประกอบตัวนี้มาเยอะมากมายตั้งแต่ม.ต้นนะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้เราก็จะได้ x ได้ x นะ x เท่ากับอะไรเอ่ย x เท่ากับลบหนึ่งอ่ะตัวแรกได้ลบหนึ่งตัวที่สองเป็น ลบหนึ่งส่วนสาม ต่อไปตัวสุดท้ายคือ สองได้สมการได้คำตอบของสมการแล้วถ้าเราต้องการเขียนในรูปในรูปของ เซตคำตอบก็แสดงว่าเซตคำตอบของสมการ คือ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนสามและก็ สองเพราะฉะนั้น เราก็ได้คำตอบเสร็จแล้วเรียบร้อยอันนี้คือเราก็แก้สมการดีกรีสามในข้อที่สองนะคะ โจทย์นะก็ตัวอย่างเป็นสองข้อแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในข้อที่เจ็ด ในข้อที่เจ็ด นักเรียนลอง ทำเป็นการบ้านดู ข้อที่แปด ข้อที่เก้า และข้อที่สิบ สี่ข้อนะคะ ส่งวันไหนดี อ่า ส่งวันไหนดี ส่งวันอาทิตย์ละกันที่ สิบ มกราคม หกสิบสี่ อ่า ส่งมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกันดูซิว่านักเรียนทำถูกหรือไม่นะ เขียนให้ละเอียดเอาไว้ เอาไว้ทบทวนเราไว้ดูนะคะ โจทย์แต่ละข้อสังเกตว่ายังไม่มี i เซลแยกตัวประกอบได้ เดี๋ยวพอเราแยกเก่งๆเนี่ย เวลามันแยกไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ทำได้ต่อ ไม่ลำบากนะคะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแล้วค่อยๆทำ ค่อยๆเรียนรู้ไป แล้วเดี๋ยวเราก็นำไปใช้ในการหาค่าเชิงซ้อนต่อไปนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปโชคดีค่ะ